สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะของปู่สวงนะคะ วันนี้แอดก็จะมาตามสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ เอาไปฝาก FC นะคะ ตอนนี้ก็มาเจอลุงหมายแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจะได้มี ทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะพา ท่านผู้ชมไป ดูสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับลุงหมายนะค
สวัสดีค่ะลุงไม้
ครับสวัสดีคร
ะ สวัสดีค่ะลุงหมาย
ับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะลุงโชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมา
ครับ ครับนิดหน่อยครับโชคดีนิดหน่อย
อ๋อ โชคดีนิดหน่อยเนาะ
ครับถูกกับเขาเลยงวดนี้
อ๋อ จ้า
เพราะว่าผม ไม่ได้ ไปเน้นไอ้ตัวคู่ผมไปเน้นตัวจับใหม่ผมก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
17ชอบลูกเก่าด้วยก็เลย
จ้ะ
อ๋อชอบตัวเก่าก็เลยโชคดีใช่ไหมคะ
ครับ ครับโชคดีได้17 แต่ไปดันไปถูกเลขอันก็เลยได้ไม่เยอะ
อ๋อ แต่ว่า อ๋อจ้า แต่ว่าตัวงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวก็เข้าเนาะ
เข้าอยู่ในวงกลมอยู่นี่เนี่ย
เข้า
จ้า
อยู่ในไอตารางสามเหลี่ยม
นี่ในสามนี่เอง เข้าอยู่ในนี้แต่ผม
อืม
ไปจับใหม่ผมว่ามันน่าจะมี1มี7เนี่ยผมก็เลย
อ๋อก็เลย
ก็เลยเอา 17 ซื้อเอง
จับซื้อเองเลย ก็เลยโชคดีคนเดียว <laughs> อ่าจ้า
ดีครับ โชคดีอะ
โชคดีแต่ไม่ได้เยอะใช่ไหมลุงไม้
ก็ขออภัยท่าน
อ๋อ
แฟนคลับทั้งหลายนะเพราะว่าจับคู่ให้ไม่ถูก
จับคู่ไม่ถูกเนาะงวด
ครับแต่งวดก่อนนี้ถูก5
นี้
3ตัวเลยข้างในไอ้
จ้ะ
อ๋อใช่ในสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมมัน 3ตัวมีเลย
ในสามเหลี่ยมในตารางสามเหลี่ยม
แต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูก
ค่ะเข้าสามตัว
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็อยากให้แฟนคลับทั้งหลายเนี่ยให้เน้นดูจับเอาเองมั่ง
อืม อ๋อ
จับเอา
จ้ะ
มันบางทีผม
เองเนาะ
เนาะ
จับไม่ถูกเลย
เหมือนว่าเราชอบคู่ไหนก็จับเอาเองเนาะตามใจ
เน้นเอา
จ้ะ
ครับเพราะว่าถ้าเราจับคู่บางทีมันก็เข้าบางทีมันไม่เข้าอันนี้3 ตัว
ใช่ ใช่ค่ะลุงเนาะ
ครับก็อยาก
ถ้าใครอยากจับเอาเองก็จับเอาเองเนาะ
ให้ดู เอาเองครับเพราะว่า
นี่นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณก็ได้มาแล้วนะคะ
ได้มาแล้วเห็นแฟนคลับโทรมาเยอะอยู่นะเห็นบอกว่าแล้วรอวันนี้แหละวันนี้จะไปออกให้
ใช่ ก็มี FC ให้ตามให้เลยค่ะคอมเมนต์ถามทุกวันค่ะลุงหมาย
ครับ <chuckles>
ว่าจะรอสูตรลุงหมายรอสูตรลุงหมายค่ะ
ก็
ก็มีให้มาเหมือนเดิมนะลุงเนาะมีหกตัวเนาะ
เหมือนเดิมนี่6 หางเดี๋ยวนี้ตัวสำรองไม่มีเลยครับตัวนี้
จ้ะ
ไม่มีตัวกันให้
ตัวสำรองนะครับ
อ๋อ
ตัวกันถ้าจะกันก็เป็น28นะ
28
อ๋อ 28
28ตัวที่มาแรงอ่ะ 28
อ๋อจ้ะ
28
ที่มันมีอยู่ในนี้นี่มี
มันมีอยู่ในนี้
ค่ะ
28เนี่ย
ใช่มีเนาะ
ลุงไม่ลงไปด้วย
28ครับ28 แต่ไม่ได้ลงในนี้ครับให้จับคู่เอา
จ้ะ อ๋อ
ให้จับคู่เอาเองก็ได้เนาะ
ครับ
จ้ะ
งวดนี้ให้วิ่งเนี่ยผมก็ งวดที่แล้วให้วิ่ง5
วิ่ง5เข้าเต็มๆเลยเนาะลุงเนาะ
เข้าครับให้วิ่ง 5
ง
517เนาะ
ครับ 517วันงวดนี้ให้วิ่ง8นะครับวิ่ง
วดนี้ให้วิ่งอะไรล่ะลุง ให้วิ่งแปด
งวดนี้วิ่ง 8
8 วันนี้ 8ครับน่าจะเข้า
วิ่ง 8บนล่างเลยเนาะ
งวดนี้ ครับบนล่าง
จ้ะ
วิ่งเลย8
สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งเนาะ
ครับ
รีบวิ่งได้เลยนะคะ
วิ่ ง ให้ถูกมา4 งวด5 งวดแล้วไอ้วิ่งเนี่ยนะครับ
ใช่เลขวิ่งเข้ามาตลอดเนาะ
วิ่ง
วิ่งถูก
แต่ว่าไอ้จับคู่นี่แหละงวดที่ผ่านมาก็พลาดเนาะหลุดจ้ะ
มัน ห ลุดจับคู่ให้ไม่ถูกแต่ว่า
ตัวเลขเข้านั่นแหละแต่ว่าเรา
ตัวเลขมันเข้าอยู่ด้านในนี่มัน
ค่ะเราจับไม่ถูกกันเองค่ะลุง
ครับ เราก็ขออภัยท่านแฟนคลับทั้งหลายที
อ๋อ่
มาซื้อจับคู่ไม่ได้จับคู่เอาเอง
จ้ะ นี่นะ 9กับ86เนาะลุงเนาะอ๋อ
6 ครับตัวที่ชอบ แต่ตัวที่น่าซื้อก็คือ28
อุ้ย อ๋อ 28
ตัวสำรองนะตัว
28 ลุง
ที่
ตัว
ก็
ไม่ได้เขียนลงป้องกัน
กันอ๋อตัวกันของ
เขียนไม่ได้ลง
8
ลุงคือ28เนาะ
ครับ28
นี่นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายนะคะก็วันนี้ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
มารอ
ชอบตัวไหนก็รีบจัดได้เลยนะคะ
<laughs>
นะลุงเนาะ
ครับ
หรือว่า FC ท่านใดอยากจะ ช่วยอุดหนุนลุงหมายก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
ลุงก็
ก็มีหลายท่านอยู่นะช่วยมาช่วยอุดหนุนหลายท่านอยู่ที่
นี่นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
สูตรคำนวณของลุงหมายก็ได้มา
โทรมาซื้อหวยบ้าง
โทรมาแล้วบอลุง
แล้วนะคะมี
เอามาช่วยทำบุญบ้างแถวทางบุรีรัมย์
อ๋อค่ะ
เขาโทรมาเขาเอาเงินมาให้เขาส่งเงินมาให้
809 642นะคะ
จ้ะ
สมทบสร้าง
ค่ะ
809 642นะคะ
เอาแล้วว่า ไอ้ที่ลงทานให้ไกลวันเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เขา
ตัวเลขที่อยู่ในตารางนะคะ
อ๋อ
บอกว่า
ส่วนตัวเลขที่จับคู่
โทรมาคุยแล้วใช่ไหมคะ
ครับโทรมาคุยแล้ว
ให้ก็มี
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเงินเขาส่งมาให้แล้วที่สมทบสร้างผมเอาไปให้ผู้ช่วย
2662นะคะ
อ๋อเอาไปมอบแล้วใช่ไหมคะ
2442นะคะแล้วก็
ครับมอบให้แล้วครับ
ค่ะก็
8668
ก็
มี
นะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมทำบุญให้ไปแล้วไม่มีหาย
จ้าก็
8998นะคะแล้วก็
เห็นคอมเมนต์มาบอกเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ ครับ
0990นะคะแล้วก็
ชื่ออะไรเนาะ
ชื่อผมลืมชื่อแกวันนั้น
เดี๋ยว
ตัวกันของลุงหมายที่บอกแต่ไม่
นะผมอยู่ในดู YouTube อยู่ผมดูอยู่แต่ว่า
อ๋อใช่เพราะว่าแกจะส่ง
ได้เขียนลงไว้ให้นะคะก็คือ 2882นะคะ2882ก็คือตัวกันนะคะที่
ไปในไลน์นะลุง ชื่อคุณ ยุพดีนันทวันเนาะ
ครับใช่ใช่
ลุงหมาย
นันทวันคุณยุพดีนันท
ใช่
ไม่ได้เขียนลงไว้ในนี้นะคะ
วันได้โอนเงินผ่านลุงไม้
ครับ
500 บาทเนาะ
ครับ
ท่าน
แล้ว
ก็เอา
ผู้ชม
ก็ลุงก็ได้
สมทบให้
ก็ลอง
นำ
ผู้ช่วยแล้ว
พิจารณาดูนะคะว่าชอบหรือไม่
ไปมอบให้พี่ทัศน์แล้วเนาะผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ชอบนะคะ
กับผู้ช่วยแล้วลุง
ถ้าชอบก็ตามนะคะ
ครับครับ
มอบเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไม่ชอบก็ผ่าน
มอบเรียบร้อย
ลุงเนาะ
นะคะ
ครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปให้ไป
จ้า อ๋อเพราะว่าแอ
ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ก็ให้
ดเพิ่ง
แอดก็
ฝาก
มาเนาะ
มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะ
ไปทาง แอด โอ้ละอองนี่แหละฝาก
จ้า
ฝากกับละอองนี่แหละบอกว่า
สำหรับตัวเลขสูตรคำนวณของลุงหมายในวันนี้นะคะ
โอ้ ให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ
ให้ละอองยืนยันให้ด้วย
จ้าก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ
ครับ
นี่นะคะ
ลุงหมายเนาะ
สาธุให้
ชอบก็ตามนะ
จ้า
อนุโมทนาสาธุให้แกด้วยที่ให้แกถูกหวยอีกงวดนี้
คะ
จ้างวดนี้ก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเนาะลุงเนาะจ้า
ครับ เราก็อยากให้แฟนคลับถูกเลยงวดนี้น่าจะถูกไม่น่า ผิดหรอก
ค่ะ
ไม่น่า
เพราะว่าขอหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็คงจะให้ถูก
ไม่พลาดเนาะลุง
งวดที่แล้วเราขยับไปตรงนั้นมันไม่ถูกเนาะแต่ตรงนี้ถูกบ่อยนะ
<laughs> ใช่ ถ้าอยู่จุดเดิมเนาะลุงเนาะ
ถูก
จับคู่ถูกเนาะ
เขาก็ถูกเลย
ถ้าเปลี่ยนที่
ผิดทันทีเลยพลาดทันทีเลย
พลาด พลาดเลย <laughs> หรือว่าเป็นกับที่เนาะลุงเนาะหรือว่ายังไงเนาะ
นี่งวดนี้น่าจะถูกวิ่งก็วิ่งถูกแหละงวดนี้ไม่ผิดหรอก8
จ้ะ
วิ่งเลย
วิ่ง
อ๋อ8 มา
วิ่ง8 ครับ
แปดเนาะวิ่งแปด FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะ ก็วิ่งแปดได้เลยนะคะบนล่างนะคะ
ครับ
เพราะว่าลุงหมายก็ฟันตัวไหนก็จะออกตัวนั้นนะคะ
เอา
ท่านผู้ชมเนาะลุง
แต่ตัวเองก็ส่วนมากไม่ค่อยจะถูกแต่เนี่ยนี้
อ๋อ
อ๋อก็
ไอ้แฟนคลับคงจะผิดเลยไอ้ตัวเองดันไปถูกนี่
<laughs>
ไปค่ะอาจจะถูกมา
ไม่เป็นไรผิดถูกไม่ว่ากันค่ะลุงเนาะ
เพราะบางคนเขาอาจจะจับเอาเอง
เราก็ดูไป
ใช่จ้ะ
ก็อย่าว่ากันนะผิดถูกก็
จ้
อ๋อ
เราให้เราก็พยายามหาตัวดีๆมาให้
ะ
จ้ะ
จ้ะ
แต่ก็พยายามเน้นๆให้ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยที่มันไม่เข้า
จ้ะเพราะเราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
ค่ะ
มันเข้าแล้วมันจับคู่ไม่ถูก
เนาะลุงจ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็พยายามให้แฟนคลับทั้งหลายไหนเน้นๆดูจับเอาเองมั่ง
และตัวในตารางเนาะ
อ๋อค่ะ
ครับเผื่อมันถูก
ใช่งวดก่อนเข้าเต็มเต็มเลยสามตัว
ตัวในตารางที่
3ตัว
มีห้ามีหนึ่งมีเจ็ดเนาะ
ครับ
มีหมดเลย
จ้ะ
<laughs> มีทุก
มีทั้งสามตัวนะคะท่าน้ผู้ชมแต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกกันเองนะคะก็
เอ ย
อืม
พลาดไปค่ะท่านผู้ชม
ก็ไปเข้ากับเล
เลขอัน
ขอั้นเขาด้วยก็เลยได้น้อยลง
อ๋อจ้ะ
ได้น้อยลงแล้วเนาะ
เข้ากับเลขแม่น้ำหนึ่งเนาะ
เข้ากับเลขแม่น้ำหนึ่งก็เลยได้น้อยลง
อ๋อจ้ะ
โอ้ยว่าตาย
งวดนี้มั่นใจไหมคะลุง
มั่นใจ 100% โอ้วันงวดนี้เอาอย่าเอาถึง100เลยเอาสัก80พอแล้ว
มั่นใจ อ๋อ <laughs>
ถ้า 100เดี๋ยวมัน
อ๋อ
จะยืนยันมากเกินไป
ไว้เผื่อบ้างเนาะลุงเนาะเผื่อ
เผื่อผิดสัก 20%
เออเพื่อผิด
จ้ะ
งวดนี้ผิดถูกแน่
อย่างนี้สิ
งวด
งวดนี้
วันนี้ถูก
นี้ถูกแน่
เนี่ยครับ
แน่
อ๋อจ้ะ
ถูกแน่ๆแหละแต่ว่าเนี่ยตัวเก่งนี่
89
อ๋อ
ก็อย่าลืมนะตัวสำรองอ่ะ28นะครับ
86
28ตัว
อ่า 28
ครับ 2ครับ 28 ครับไม่ได้จดให้
สำรองอ๋อแต่ว่าไม่ได้จุดเนาะลุงเนาะ ค่ะ
เดี๋ยว
ก็ให้ลุงอวยพรให้ FC หน่อยค่ะลุง
สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้
ค่ะ
อวยพรให้แฟนคลับของละออง channel แล้วก็มิว channel นะครับ
ค่ะ
ที่ได้ติดตามก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้
ค่ะ
ทั้งสองท่านด้วย
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แกก็สุดท้ายนี้ก็ขอวิงวอนให้หลวงปู่ทาง หลวงปู่สวงของเราเนาะที่ละสังขาร
ค่ะ
ที่บ้านลุน ตำบลอาโพน บัวเชษ อำเภอ จังหวัดสุรินทร์ครับที่ เราได้มาทำไอ้ YouTube วันนี้ก็ขอให้ แฟนคลับทั้งหลายจงโชคดีทุกคนนะครับของละอองแล้วก็ มิว channel
ค่
ค่
ที่ได้
ะขอบคุณ
ะ
ติดตามมา
ค่ะ
ก็ให้โชคดีทุกคน สุดท้ายนี้ก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะลุงสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงค่ะขอบคุณลุงหมายมากนะคะสวัสดีค่ะ
พูดขัดๆเขินๆเลยวันนี้